โอ๊ย พี่ทามพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยปล่อยฉันนะ
แก้มอยู่นิ่งๆได้ไหมเดี๋ยวมันก็หลุดหรอกโอ้
โอ๊ย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
เรียบร้อย
นี่พี่ทามพี่เล่นบ้าอะไรของพี่เนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ไม่ได้เล่น ก็พี่ไม่อยู่บ้านน่ะของของพี่พี่ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาไหม แก้มมาอดทนรอแป๊บเดียวเดี๋ยวตอนเย็นพี่ก็กลับมาไขให้แล้ว
พี่ทำบ้าอะไรของพี่อยู่เนี่ยฮะพี่ไม่อยู่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าฉันปวดขี้ปวดเยี่ยวขึ้นมาเนี่ยฉันจะทำยังไงพี่รีบปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ ก็แถวบ้านเราอะผู้ชายมันเยอะอะ ของของพี่พี่ก็ต้องห่วงดิ แก้มอยู่แบบนี้ไปก่อนอดทนแป๊บเดียวเดี๋ยวตอนเย็นพี่ก็กลับมาไขให้เรา ไปนะ
พี่ทามพี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะกลับมาปล่อยฉันก่อนดิ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าปวดขี้ปวดเยี่ยวขึ้นมา โอ๊ยเจ็บก็เจ็บหนักก็หนัก นี่ พี่จูเรียกแก้มมาพี่มีอะไรหรือเปล่า
พอดีพี่จะชวนแก้มไปซื้อของใช้หน่อยอะว่าจะชวนพี่เป่าไปละแต่ว่าเป็นผู้ชายอะก็เลยว่าน่าจะซื้อของไม่ถูกใจเท่าผู้หญิงอย่างเราอะแก้มไปกับพี่หน่อยนะ
เออคือว่า
ทำไมอะแก้มไม่ว่างเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นพี่จูแก้มว่าง เดี๋ยวแก้มเนี่ยไปหยิบกระเป๋าตังค์แป๊บพี่รอแป๊บนะ
อืมอืมงั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้แล้วกัน
อืมโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
แก้มเป็นไรอ่ะ
พี่จูแก้มปวดฉี่โอ๊ย
อ่ะก็แค่ปวดฉี่ปวดฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำสิจะอั้นทำไม
คือว่าแก้มฉี่ไม่ได้อะพี่
ฉี่ไม่ได้เอ้าทำไมจะฉี่ไม่ได้อ่ะ
แล้ว แก้มแก้ม พี่ดูนี่
เฮ้ยแก้มนี่พวกแกเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
แกไม่ได้เล่นบ้าแต่ว่าไอ้พี่ทามอ่ะมันเอาโซ่มามัดไว้เพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยผู้ชายเยอะกลัวแก้มจะไปหาเวลาที่พี่ทามมันไม่อยู่อ่ะ ทำไงดีอะพี่จูแก้มปวดฉี่อ่ะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
นี่อยากบอกนะว่าไอ้ไทม์เนี่ยมันหึงแกขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยนี่บ้าไปแล้ว เราจะทำยังไงเนี่ยแล้วมันจะกลับมากี่โมง
โอ้ยจะออกแล้วจะออกแล้ว
ที่รักมีอะไรกันเหรอ
คุณมานี่เลยมาดูนี่ คุณดูนี่สิ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ๋อลูกร้องอะ จัดการไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยแก้ม แก้มใจเย็นก่อนนะรอพี่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาวิธีช่วยโอเคนะรอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยปวดฉี่แม่ โอ้ย จะออกแล้วพี่เปาเร็วเร็ว โอ้ย
แก้มแก้มแก้มมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วพี่เร็วเร็ว
เร็วนะ
เร็วเร็วสิพี่เร็วเร็วก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่
พี่เปา นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย นี่แก้มน้องสะใภ้พี่เมียของผมนะ
ก็พี่เนี่ยกำลังช่วยเมียเองอยู่ไง
โอ๊ยไม่ทำรีบรีบไขกุญแจให้ฉันเร็วฉันจะไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว
แก้ม นี่มึงถึงขั้นไม่ไหวเลยเหรอ มึงคันขนาดนี้เลยใช่ปะ นี่มึงกับพี่เป่าหลอกสวมเขากูอยู่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมอะพี่เป่า
ไอ้ทาม สมองมึงเนี่ย คิดได้แค่นี้เองเหรอคิดเป็นแต่เรื่องพวกนี้เหรอ กูจะบอกมึงให้เมียมึงเนี่ยปวดฉี่รีบไขกุญแจเร็ว
ปวดฉี่เหรอ
เออ
เออเร็วๆสิฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเร็วๆโอ้
เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
เร็วๆสิ เร็วๆสิพี่ทามฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยจะออกแล้วเนี่ยจะออก
เสร็จแล้วอะ ฉี่เต็มมือเลยอะพี่ แก้ม คือพี่
ฉันเกลียดพี่พี่มันบ้าที่สุดบ้าที่สุดในโลกเลยอะ เราเลิกกันเถอะ
แก้ม
ไอ้ทาม มึงรู้ไหมว่ามึงเนี่ย เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวที่สุดเลย มึงทำกับแก้มแบบนี้ได้ไงวะ ถ้ากลับกัน มึงลองเป็นแก้มดูสิมึงจะรู้สึกยังไง
โหพี่แล้วทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกอะว่าแก้มปวดฉี่อะ
นี่ ยังมีหน้าไปโทษคนอื่นอีกเหรอ ยังไม่สำนึกเหรอว่าใครเป็นคนผิดเนี่ยฮะ พี่เข้าใจนะ ว่าเป็นแฟนกันเนี่ยอาการหึงหวงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ใช่จะทำเกินไปจนอีกคนนึงเนี่ยเป็นทุกข์ ตะกี้พี่เห็นแก้มขึ้นไปเนี่ยร้องห่มร้องไห้ไปเก็บเสื้อผ้าจะออกไปแล้วยังไม่ไปง้ออีกยังไม่สำนึกไม่ไปขอโทษเขาอีกเหรอ เอ้า จะยืนอยู่ทำไมยังไม่ขึ้นไปอีก
เอา ยืนซื่ออีกไปดิ
โอโอเคโอเคพี่โอเค
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องดูสิ ลูกกูร้องไห้หมดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ หายใจออกไหมเนี่ย
เออแต่ตายไปเหอะฮะ
แก้ม แก้มพี่ขอโทษ
ขอโทษคำก็ขอโทษสองคำก็ขอโทษขอโทษแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะ ฉันบอกพี่กี่ครั้งแล้วฉันไม่ชอบในสิ่งที่พี่ทำแต่พี่ก็ไม่เคยเชื่อฉันเลยอ่ะ พี่รู้ตัวไหมว่าพี่มันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวที่สุดเลยอ่ะ
แก้ม พี่ขอโทษ พี่สัญญานะ ว่าต่อไปอ่ะ พี่จะไม่ทำแบบนี้อีก แก้มให้อภัยพี่นะแก้มแก้มจะด่าจะว่าจะทุบตีอะไรพี่ก็ได้พี่ยอมทั้งนั้นน่ะ แต่แต่แก้มอย่าไปจากพี่นะนะแก้มนะ
ฉันจะทำยังไงเล่าฉันไม่ฉี่ต่อหน้าพี่เป่าแบบนั้นแล้วฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรแก้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เป่าอ่ะเขาเป็นพี่ชายแก้มนะ ยังไงอะเขาก็ไม่กล้าล้อแก้มหรอก ก็ลองล้อดูสิเดี๋ยวพี่เนี่ยจะต่อยให้ฟันร่วงหมดปากเลย ไม่เป็นไร
อายอ่ะ
พี่ขอโทษ ทีหลังอะพี่ไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว โอ้